สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม JEE D S T นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมโหลดเกม GTA V บนมือถือหรือว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนขออนุญาตนะ มันไปเชิงโหลดไหมนะมันไม่เอาเอาเป็นว่าสอนเล่นแล้วกันนะครับผมผมจะมาสอนเล่น GTA V บนมือถือนะครับผมฟรีนะครับผมด้วยแอป chikii นั่นเองนะครับผมอันดับแรกก็เราไปโหลดไอแอปนี้มานะครับ ใน Play Store ได้เลยนะอ่า แล้วก็พิมพ์ค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เอ่อ อันดับต่อไปพอเราเข้ามาแล้วก็ให้เราสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นหน้าประมาณนี้เลย แล้วก็ให้เราไปที่ชั้นนะครับผม ก็คือขวาล่างนะครับผม อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่มีเหรียญนะ อันนี้คือผมแบบแนะนำแบบขั้นเบื้องต้นเลยนะ ก็คือเราไปที่ภารกิจนะ อันนี้เราก็สามารถทำภารกิจได้ เพื่อรับเหรียญนะผมมารายวันแล้วก็ดูโฆษณาอะไรตรงนี้ก็ได้เลยว่าจะไปทำเป็นเก็บผลไม้หรือว่าหีบเหรียญตรงนี้ก็ได้ครับผม ตอนซึ่งตอนนี้ครับผมก็มีเหรียญอยู่ที่สองร้อย สองร้อยสี่สิบเหรียญนะครับผมโอเคมาครับผมอันดับต่อไปเราเดี๋ยวเราไปที่เกมนะครับผม แล้วก็กดค้นหาเลยนะครับผมนี่ครับผม กดค้นหาเป็น GTA V อยู่เลยนะครับผมนี่มันก็จะออกมา กด play ไปเลยนะครับผมอันนี้ก็คือว่า เออใครจะเติมก็ได้นะครับ แต่ว่าคือแบบว่าผมแบบผมขออนุญาตดู อันนี้คือแบบคลิปฟรีก็คือฟรีจริง ๆ ครับผม แบบว่าเล่นฟรีเออ แบบดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกก็คือห้าครั้งนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ในหน้าที่กำลังรอคิวนะครับผม ทุกคนต้องทุกคนสังเกตตรงนี้ครับผม ก็คือจำนวนคนที่แบบรอเข้าเกมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อวิไอนาทีที่เขาบอกให้เรารอนะครับผมก็ก็ถือว่านานอยู่นะ อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไว้ตอนที่อยู่ในเกมเลยแล้วกันนะครับผมโอเคผมไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมเอ่ออันนี้ก็เป็นหน้าเกมที่เราเข้ามาแล้วผม ก็กดตัว A ครั้งนะครับผมให้มัน ถัดไปนะผมให้ว้าไปอะเอองั้นเถอะ โอเคนะครับเขาก็จะให้เราทำภารกิจเป็นกับไอ้นะครับผมไอ้นี่มันชื่ออะไรวะผมลืมแล้ว ลามานะครับผมหรือว่าถูกถูกไหมวะเออคือผมไม่ได้นานนะ ก็เราก็สามารถทำภารกิจก็คือขโมยรถนั่นแหละครับผมแต่ผมจะไม่ทำนะ ผมจะมา เอ่อเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆว่ามันเล่นได้นะผมกด X ก็คือปุ่มกระโดดนะ อันนี้ก็คือทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะหน่วงเลยนะครับผมเพราะว่าว่า มันก็ขึ้นกับไอ ไอเขาเรียกอะไรวะเน็ตนะครับผมเน็ตมือถือของเราเนี่ยก็ก็ต้องใช้แบบ เน็ตที่ค่อนข้างจะแรงนะครับผมนี่ครับผมกดตัว B จะเป็นต่อยนี่ ไม่ไงมีปืนไหมวะ ไม่มีเลยนะครับ โอเค ก็สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับผมก็สามารถเล่นได้แบบนี้เลยนะ สำหรับใครที่เน็ตเร็วแรงแล้วก็เอ่อมือถือแบบสเปคสูงๆหน่อยก็จะเล่นแบบลื่นๆเลยนะครับผมแต่ของผมก็มือถือก็ไม่ได้โหดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโอ้โหภารกิจล้มเหลวนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ทำตามที่เขาบอกนะเราวิ่งมั่วทั่วแมปไปหมดเลย <laughs> ซึ่งก็แค่นี้แหละครับผมก็จะมาบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันเล่นได้จริงๆนะครับผมอ่าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะถอยหลังนะครับผมก็กดตรงนี้ครับนี่เห็นไหมเอออันนี้คือไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะเออมันคือของจริงอ่ะเออไอ้รับมามึงจะให้กูทำหลาหาอะไรเนี่ยโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมผมก็จะมาสอนแค่นี้นะครับให้ทุกคนได้เล่นแบบมีความสุขกันนะเพราะว่าเกมนี้ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คือผมเป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นเกมนี้มากตั้งแต่ตั้งแต่ยังเด็กอ่ะเออคือแบบเห็นใน YouTube ก็คือแบบภาพมันสวยสมจริงอะไรเงี้ยเราก็อยากเล่นใช่ไหมแล้วก็แบบทุกวันนี้ก็ใครที่ไม่มีคอมก็สามารถเล่นได้มีความสุขได้แล้วนะครับในแอปนี้นะแอป chikii นะครับผมอย่าลืมไปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ